Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล
ถูกเป็นล้านจ่ายเป็นล้าน เว็บหวยที่ดีที่สุด จ่ายแพงที่สุด บาทละ เก้าร้อย สนใจสมัคร แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดหวยเก้าห้าสอง
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ Area Football ครับพามาดูเหตุการณ์ฟาวล์ในตำนานนะครับการฟาวล์ที่ทั้งโหดทั้งดิบทั้งเถื่อนครับแล้วก็มีใบแดงว่อนสนามเลยทีเดียวเริ่มมาที่จังหวะนี้ครับนี่ครับโอ้โหครับซาดิโอมาเน่ครับ โดดตัวลอยครับใส่ประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับจังหวะนี้ครับ เหินฟ้ามาเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เอเดอร์ซอนครับต้องได้รับการประถมพยาบาลครับแล้วก็ออกจากสนามพักไปนานเลยทีเดียวส่วนจังหวะนี้ครับนี่ครับสลาตันครับ กังฟูคิกเข้าให้ครับโอ้เข้าไปที่ท้องเต็มๆเลยนะฮะแล้วเจ้าตัวบอกไม่เห็นด้วยครับแต่ว่ากระโดดไล่ออกจนได้ครับฟาวล์แบบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนไปหน่อยส่วนจังหวะนี้ครับโอ้ตัดฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษนะฮะ ใบแดงก็ต้องมาครับ วันนั้นเนี่ยดูครับ โมราต้าฮะแล้วก็ ดาวรุ่งของมาดริดครับส่วนอันนี้ก็ฟาวล์ในตำนานครับนี่มาโกเตรัสซี่ครับแล้วก็ซีเนดินซีดานครับในฟุตบอลโลกซีดานคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับ คือถ้าวันนั้นซีดานอยู่ในสนามเนี่ยอิตาลีไม่ชนะแน่นอนครับแต่ว่าซีดานโดนไล่ออกครับแล้วก็ถ้วยฟุตบอลโลกก็หลุดมือไป ส่วนการฟาวล์ในตำนานช็อตนี้ครับดูมาชุลมุนครับรามอสครับ เตะครับ เตะทั้งเพื่อนร่วมทีมนะฮะแล้วก็เตะเมสซี่นะครับแล้วก็มาตบปูโยอีกหนึ่งทีนะฮะเรียกได้ว่าขาเถื่อนเลยจริงๆครับเดี๋ยวดูปีเก้ครับ อ่าดูชูห้านิ้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับโอ้นี่ครับทีเด็ดฟาวล์ในตำนานครับเปเป้ปอประมุขครับชื่อนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับส่วนจังหวะนี้ครับประตูครับนี่ครับโอ้โหบั้นท้ายใส่กองหน้าครับแทบสลบน็อกคาสนามฮะ ส่วนจังหวะนี้ครับโอ้โหวิ่งมาดีๆก็ทุบเข้าไปดื้อๆครับ ดูครับศอกใส่มาซูคิดเลยครับ หลายคนน่าจำได้ครับ อดีตเด็กอาร์เซนอลนะฮะ โค้ชถึงกับงงครับและดูจังหวะนี้ครับนี่คือเซกิโอรามอสครับจับซาร่าทุ่มนะฮะในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วซาร่าก็เล่นต่อไม่ไหวครับและสุดท้ายนั่นแหละฮะ ลิเวอร์พูลก็แพ้มาดริดไปครับ หลายคนโจมตีครับว่าเซกิโอรามอสนั้นจงใจทำซาร่าเจ็บนะฮะ แล้วก็คู่นี้ก็ไม่กินกันมาเลยตั้งนานแล้วฮะหลังจากเกมนั้นส่วนจังหวะนี้ครับนี่เสียบเอ็มบัปเป้ครับขาแทบหักครับสไลด์ขาคู่มาเลยนะครับ ดูครับโอ้โหข้อเท้าครับ แล้วก็โดนไล่ออกไปครับ ส่วนจังหวะนี้ครับมาไม่ทันนะฮะแต่ว่าดูครับเหยียบเข้าไปครับการ์เรตเบล ใส่อุมตีตี้นะฮะ แล้วก็มาขอโทษขอโพยครับแต่ว่ามันเป็นการฟาวล์ที่น่าเกลียดมากๆส่วนจังหวะนี้ครับ ยกเท้าสูงไปหน่อยครับแต่ว่าถีบเข้าหน้าเลยฮะยกเท้าค้างแล้วก็ถีบเข้าไปครับ โดนไล่ออกไปครับจังหวะนี้ครับนักเตะของอินเตอร์ แล้วช็อตนี้ครับนี่ครับลูกนี้ฟาวล์แต่ไม่โดนไล่ออกครับไนเจลเดยองครับถีบยอดอก โอ้ชาบี้อลอนโซ่ครับเข้าไปนอนเลยฮะกับทีมชาติสเปน แล้วมาดูรอยคีนครับเอาคืน นี่ฮะดูถีบขาหักนะฮะคู่ต่อสู้นั้นต้องเลิกเล่นฟุตบอลไปเลยครับรอยคีน แล้วก็สุดท้ายออกมาบอกด้วยว่าตั้งใจทำครับโอ้ส่วนจังหวะนี้ครับประตูออกมาบวกนะครับ ใบแดงครับดูโอ้โหครับค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะฮะ โอ้โหครับ บอลเยอรมันนี่หนักจริงๆ ส่วนจังหวะนี้นะฮะเอา มาพี่เหยินครับหม่อมเหยินครับ กัดครับนี่ฮะ สร้างวีรกรรมฮะกัดก่อนนะฮะ แล้วจังหวะนี้ ลุยมาสามคนนะครับแล้วสุดท้ายโดนเตะครับ เกรียนโอครับเจอตอตติเตะเข้าให้ครับดื้อๆเลยครับลูกนี้ น่าจะป่วนมานานครับตอตติเลยเตะซะเลยครับ แล้วดูครับเมสซี่ครับตบครับแล้วล่าสุดโดนไล่ออกนะฮะ โอ้นานๆทีครับนี่เป็นใบแดงแรกของเมสซี่กับบาร์เซโลนาฮะฟิวขาดครับเมสซี่ครับ สุดท้ายก็โดนแดงไล่ออกไปนะครับ อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ